ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็ได้เดินทางมาร่วมงานบุญมหาสังฆทานครับ บุญมหาสังฆทาน วัดบ้านสามแยกครับ นี่ครับ ก็สำหรับงานบุญมหาสังฆทานครับ เพิ่นก็จะมีพวกของอยู่ของกินครับ ของอยู่ของกินเป็นพวกตำบักหุ่งครับ เป็นตำบักหุ่ง เป็นกับข้าวกับน้ำที่เพิ่นหามาบริการครับ หามาบริการมาให้ทานหรือว่ามาแจกมาจ่ายครับพี่น้อง นี่ครับ ผมจะพาชมบรรยากาศ พาชมบรรยากาศในงานของเพิ่นครับ นี่ครับ เป็นแผนกตำครับ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งหรือว่าตำส้มตำหรือว่าตำมะละกอครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะตำครกบักใหญ่แนวนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตำแล้วเพิ่นก็จะเทใส่หม้อ ใส่หม้อ ใส่กะละมังครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะตัก ตักเพื่อแจกเพื่อจ่ายครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สำหรับจุดนี้ครับ จุดนี้เพิ่นก็จะแจกน้ำครับ นี่ครับ ก็จะเป็นพวกน้ำหวานครับ เป็นน้ำหวาน เป็นพวกชานม เป็นพวกชาเขียวครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ก็สำหรับจุดนี้ครับ จุดนี้ก็จะเป็นการทอดฮอทดอกครับ ทอดฮอทดอก นี่ครับ เพิ่นก็มาเข้าคิวครับ เข้าคิวรอแจกครับ รอรับแจกลูกชิ้นทอด ฮอทดอกทอดครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศในการงานบุญมหาสังฆทานของเพิ่นครับ นี่ครับ นี่ครับ แผนกที่เพิ่นเตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมแกะลูกชิ้น แกะลูกชิ้น เตรียมที่จะทอดครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศครับ เป็นภาพบรรยากาศในการย่อพาข้าวครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งพาชมบรรยากาศครับ ในการร่วมไม้ร่วมมือของเพิ่นครับ ร่วมไม้ร่วมมือของเพิ่นของพี่น้องบ้านเมืองเฮาครับ นี่ครับ ก็ลูกหลานเพิ่นมาจากโรงเรียนครับ มาจากโรงเรียนมายกพาข้าว มาย่อพาข้าวซอยครับ นี่ครับ คือเป็นภาพบรรยากาศครับ นี่ครับ ก็ส่วนมากอาหารการกินครับ อาหารการกินก็ได้มาจากชาวบ้านครับ ชาวบ้านเพิ่นร่วมไม้ร่วมมือกันมา เอามาคนละเล็กคนละน้อยครับ มาร่วมกันก็ได้หลายเองครับพี่น้อง นี่ครับ คือเป็นภาพบรรยากาศครับ นี่ครับ ก็หลายสิ่งหลายอย่างก็จะเป็นกอยครับ เป็นกอย เป็นกอย เป็นพวกผลไม้ครับ เป็นพวกผลไม้ เป็นพวกผลไม้ ขนมนมเนยครับ นี่แหละครับ เป็นประเพณีและวัฒนธรรมของบ้านเมืองเฮาครับ ที่เพิ่นได้สืบทอดกันมาครับ นี่ครับ คือเป็นบุญมหาสังฆทานครับ บุญมหาสังฆทานก็คือบุญที่เพิ่นร่วมไม้ร่วมมือกันหลายๆ คนครับ หลายๆ คน หลายๆ หมู่บ้านครับ หลายๆ หมู่บ้าน หลายๆ ตำบลก็มาร่วมกันก็เป็นบุญมหาสังฆทานครับ
คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ต้องเป็นผู้มีปกติกราบไหว้อ่อนน้อมถ่อมตน สุดท้ายเนาะ เพิ่นสิให้ประจำก็คือพระวัตถุศัพท์นะ ขอสรรพมงคลทั้งหลายทั้งปวง จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อเสียงดังไปที่ สรุปแล้วเพิ่นสิให้พร
ครับ ตำบักหุ่ง
รับพรจากพระนะ
ตำบักหุ่งหรือว่าส้มตำครับ
ก็เป็นของกินเด้อพี่น้อง ถ้าอยากได้พรก็ต้องตั้งใจรับพรเนาะ พรมันจังสิเกิด
นะครับ เป็นกอยครับ
คุยกันก็สิให้พร
นี่ครับ กอย กอยนี่ก็เป็นอาหารพื้นบ้านเฮาครับ เป็นอาหารพื้นบ้านเฮา นี่ครับ
เป็นโอกาสอันดีที่เฮาได้มาร่วม
กลอย กลอย
สร้างบุญ สร้างบุญใหญ่ คือถวายสังฆทาน มาที่ทรงราชทูตไปนิมนต์พระพุทธเจ้า
นี่ครับ
เก้าคณะ
กะสำหรับบุญมหาสังฆทานครับ บุญมหาสังฆทาน
จนไปฮอดคณะสุดท้าย
นี่ครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกเน้น
ไปนิมนต์พระพุทธเจ้า
พวกอาหารการกินครับ จะนำอาหารการกินมาถวายพระครับ มาถวายพระ มาร่วมญาติกันครับ ญาติพี่น้องที่อยู่บ้านไกลครับ บ้านไกล หรืออยู่คนละอำเภอ คนละตำบลครับ เพิ่นก็จะมาร่วมครับ เพิ่นก็จะมาร่วมกันในมื้อบุญมหาสังฆทานครับ
ที่นี่นี่ล่ะ เหตุการณ์สังฆผ้าไหมนะ เอาไปถวาย เย็บเป็นจีวรไปถวายพระพุทธเจ้า เมื่อนั้น
นี่ครับ เป็นหอฆ้องหอกลองเพิ่นครับ แบบงามเลยครับ เพิ่นเฮ็ดด้วยไม้ครับ เพิ่นสร้างขึ้นด้วยไม้ นี่ครับ ก็สำหรับศาลาเพิ่นครับ ศาลาเพิ่นก็หลังบักใหญ่เลยครับ หลังบักใหญ่เพิ่นสร้างขึ้นมาโดยความสวยงามครับ นี่ครับ ก็สำหรับแผนกผัดเพิ่นครับ เพิ่นก็ผัดไปเรื่อยๆ คือกันครับ ผู้ผัดก็ผัด ผู้ถ่ารับแจกก็ถ่ารับแจกครับ นี่ครับ เพิ่นก็มาเข้าคิวรอครับ รอแจกครับ รอแจกสิ่งแจกของครับ ตำบักหุ่งนี่ขายดีคักเนาะ แจกดีคักเนาะ นี่ครับ <laughs> มีคนมาเข้าคิวมารับแจกตำบักหุ่งตลอดเวลาครับพี่น้อง นี่ครับ แผนกตัก แผนกตำเพิ่นก็ นี่ครับ ก็สำหรับฝ่ายนี้ครับ ฝ่ายนี้เป็นการตำครับ ตำกล้วยครับ เพิ่นตำกล้วยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นตำกล้วย เพิ่นก็มาบรรจุถุงแนวนี้ครับ มาใส่ถุงเพื่อแจกเพื่อจ่ายครับพี่น้อง ตำกล้วยตานี ตำกล้วยแบบบ้านๆ ครับ ตำกล้วยแบบบ้านเฮาครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย
ตอนตักปลาแดกก็ถ่ายนี่
ถ่ายอยู่ครับ ถ่ายอยู่ พามาเบิ่งบรรยากาศครับ พามาเบิ่ง พามาชมบรรยากาศในการตำกล้วยของเพิ่นครับ ตำกล้วยนะครับ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลยครับ นี่ครับ ตำกล้วยแบบบ้านๆ เนาะครับ นี่ครับ เพิ่นก็ตักปลาแดกใส่ ปลาแดกใส่แนวนี้ครับ นี่ครับ ก็มาร่วมโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นมาตั้งโรงทาน มาแจกมาทานให้พี่ให้น้องเฮาได้อยู่ได้กินครับ นี่ครับ ตำกล้วยแบบบ้านๆ เฮาครับ นี่ครับ ก็มีหลากหลายเด้อครับพี่น้อง หลากหลายในงานบุญมหาสังฆทานครับ ก็แล้วแต่ผู้ใดครับ แล้วแต่ผู้ใดสิมีใจใสศรัทธาครับ ผู้มีปลาก็เอาปลามาครับ ผู้มีปูก็เอาปูมาครับ ผู้มีกล้วย มีกล้วย มีข้าวปุ้นครับ เป็นพวกขนมนมเนย เป็นน้ำ เป็นหยังได้เบิดครับ แล้วแต่ผู้ใดที่จะมาร่วมโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นครับ มาร่วมตั้งเป็นโรงทานครับ นี่ครับ ผู้ที่บรรจุถุง หรือว่าหายถุง กรอกถุงครับพี่น้อง ก็กรอกไปเรื่อยๆ ครับ กรอกไปเรื่อยๆ ผู้เพิ่นมารับทานรับแจกก็มาเรื่อยๆ แบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศครับ
เอาตำบักหุ่งมาเลยเด้อ 10 ถุง
นี่ครับ ก็สำหรับฝ่ายนี้ก็เป็นขนมเด้อครับ นี่ครับ เพิ่นก็เริ่มแจกขนมครับ เป็นขนม เป็นก๋วยจั๊บครับ นี่ครับ เพิ่นก็มารับแจกมาเข้าคิวครับ นี่ครับ นี่แหละคืองานบุญมหาสังฆทานครับ งานบุญมหาสังฆทานก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่แจกสิ่งแจกของครับ แจกสิ่งแจกของให้พี่น้องที่เพิ่นมาร่วมงานร่วมบุญครับ ก็ได้กลับเมือกินเมือฝากลูกฝากเต้าครับ นี่ครับ ในงานบุญมหาสังฆทานเพิ่นก็มีของมาขายอยู่เด้อครับ เป็นพวกกระต่าครับ เป็นพวกกระต่า เป็นพวกกระต่าจักสานครับ เพิ่นก็เฮ็ด น่าจะจักสานด้วยมือครับ พวกกองข้าวครับ นี่ครับ เป็นพวกกองข้าว นี่ครับ เป็นผลผลิตในการเกษตรครับ เป็นบักถั่ว บักถั่ว บักอื้อครับ บักถั่ว บักอื้อ ข้าวโพดครับ ในถั่วดินครับ นี่ครับ เพิ่นก็มีมาขายเด้อครับ ในงานบุญมหาสังฆทานครับ นี่ครับก็ตอนนี้ก็เป็นการแจกน้ำครับ แจกน้ำครับเป็นน้ำส้มน้ำหวานน้ำแดงน้ำเขียว นี่ครับ เพิ่นก็เข้าแถวครับเพิ่นก็เข้าแถวเพื่อรับแจกครับพี่น้อง นี่ครับก็ นี่ครับก็พี่น้องเฮาเพิ่นก็มารับแจกของครับรับแจกของ นี่ครับก็เข้าแถว เพื่อจะรับแจกของครับก็เป็นระเบียบเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่แหละครับคือ บรรยากาศในบุญมหาสังฆทานครับ คือเป็นบรรยากาศในบุญมหาสังฆทานส่วนมากก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ครับ เป็นบรรยากาศแบบนี้ นี่ครับก็สำหรับ ท่านใดที่มาเห็นคลิปนี้ครับมาเห็นคลิปนี้ก็มาโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับก็สำหรับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เพิ่นก็เริ่มแจกแล้วครับนี่ครับ เพิ่นก็พากันเริ่มแจกเป็นพวกขนมเป็นพวกหุ้นครับ
ว่า พอนี่ เพิ่นเป็นวัดมากประมาณสัก
นี่ครับตอนนี้ผมจะพาย่างขึ้นเบิงครับขึ้นเบิง ถึงหอคองหอกองครับ นี่ครับเพิ่นสร้างขึ้นโดยไม้ครับเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาโดยความสวยงามครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิงครับ
พัฒนาบุญ นี้ก็คงจะ
นี่ครับบันไดเพิ่นก็เฮ็ดโดยไม้ครับเป็นไม้เด้อครับ
ขอให้พี่น้อง
นี่ครับเป็นไม้
จงมีแต่ความสุขความเจริญลาภผลการดีบุญกุศลทั้งหลาย
เป็นไม้ทั้งหลังครับ
จงเกิดกับพี่น้อง
นี่ครับพื้นก็เป็นพื้นไม้ครับ
ที่ดีงามเกิดชีวิตชีวิตมงคลทั้งหลาย
พื้นก็เป็นพื้นไม้
ให้พี่น้องปรารถนา
นี่ครับกองเพิ่นกะ กองนี้เพิ่นก็เอาไปทาตีครับไปทาตีกองเพนครับตีเพื่อ เวลาเพิ่นจะสันเข่าเที่ยงนี่ครับเพิ่นก็จะตีกองเพนตุ่มตุ่มตุ่มครับ กะยามวันศีลวันพระเพิ่นก็จะตีคือกันครับนี่ครับ นี่ครับข้างบนเพิ่นก็จะมีระฆังครับระฆังใหญ่
จันโท วาสะตุวา สะเยจั
อันนี้ก็เป็นวัดครับเป็นวัดบ้านสามแยกครับ
อายิโต
เป็นวัดบ้านสามแยกตำบลสารพี อำเภอโพไซครับพี่น้อง นี่ครับ
โยวัน
นี่ครับคือเป็นภาพบรรยากาศข้างบนครับตอนนี้ผมได้อยู่ทั้งหอของหอกองครับ
อิมิตังปุญญกัมเมนะอุปัชฌายโน